สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า สาวบึงกาฬมาแล้วจ้า สาวบึงกาฬมาแล้ว มื้อนี้สาวบึงกาฬมีข่าวคราวของป้าแจ๋วน้องนาริตะมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังจ้า ป้าแจ๋วโพสต์ข่าวเศร้า โพสต์ข่าวเศร้าของป้าแจ๋ว เฮาตาอีโตนเพิ่นจ้า เพิ่นแจ้งมา เพิ่นโพสต์เนาะ เพิ่นโพสต์เฟซบุ๊ก เพิ่นบอกว่าจากป้าแจ๋วโพสต์ว่าจะอัดคลิป ตอนนี้คงพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ขอโพสต์เพื่อแจ้ง FC ที่เป็นห่วงนะคะ คือวันนี้มาตรวจแบบละเอียดที่โรงพยาบาล คุณหมออัลตราซาวด์พบว่าน้องไม่ปกติ คือหัวใจ ลำไส้ ตับ ไตอยู่ข้างนอกหมดเลย ซึ่งคุณหมอบอกว่าเคสแบบนี้จะเป็นแค่ 1 ใน 40,000 คนเท่านั้น คุณหมอเลยให้ยุติการตั้งครรภ์ คุณหมอบอกไม่เกี่ยวกับโครโมโซมของพ่อแม่เลย ถ้าเรามีบุญร่วมกันค่อยมาเกิดใหม่เป็นลูกของพ่อกับแม่นะลูก รักสุดหัวใจ ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ป้าแจ๋วเพิ่นโพสต์จ้ะ ก่อนอื่นสาวบึงกาฬก็ขอแสดงความเสียใจกับป้าแจ๋วกับลุงเคนเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวบึงกาฬเข้าใจเนาะ เข้าใจหัวอกป้าแจ๋วว่าเพิ่นสิรู้สึกจั่งใด เพราะว่าสาวบึงกาฬก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้คือกันจ้ะ สาวบึงกาฬก็สั่วสิตั้งหลักได้เนาะ สาวบึงกาฬก็เจอเหตุการณ์แบบป้าแจ๋ว แล้วป้าแจ๋วแฮ่งบ่ทันได้เคยมีลูกจักคนเนาะจ้ะ เป็น 16 ปีที่รอคอย แต่งงานมากับลุงเคน 16 ปี เพิ่นก็อยากได้ลูก เพิ่นก็บ่มีจักเทื่อเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่มีลูกมีหยังจักเทื่อ เพิ่นก็เลย เนี่ย ย้ายมาอยู่กรุงเทพฯกับน้องนาริตะกับแพรวพราวเนี่ย กับน้องสาว เพิ่นละมาท้อง เพิ่นละดีใจเนาะ FC ก็ดีใจนำเพิ่น ทั่วประเทศยินดีนำเพิ่น 16 ปีที่รอคอย ตอนที่เพิ่นโพสต์ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่จ้ะ ว่าเพิ่นสิมีลูกมีเต้า แล้วเพิ่นก็โพสต์ว่าใจแตกสลาย ทุกคนก็ตกใจ ตอนแรกเพิ่นโพสต์นะว่าแม่นเพิ่นเป็นอิหยัง ใจแตกสลาย เพราะว่ามื้อเช้านี้เห็นนั่นป้าแอนเนาะ พี่เลี้ยงของน้องนาริตะ น้องโตเกียว เพิ่นโพสต์ว่าป้าแจ๋วลุงเคนเพิ่นสิไปตรวจ ไปให้คุณหมอตรวจให้ละเอียดนะแม่จ้ะ ให้ตรวจให้ละเอียดว่าสุขภาพร่างกายอิหยังแข็งแรงบ่ น้องแข็งแรงบ่ ทุกคนก็บ่คิดว่าลาวสิมาเจอแบบนี้เนาะ บัดนี้นาริตะถาม เป็นตาเจ็บ เป็นตาบีบหัวใจนะแม่จ้ะ นาริตะถามป้าว่า ป้าจ๋า หนูให้ยายเข็มโทรหาป้าตั้งสองครั้ง ทำไมป้าไม่รับโทรศัพท์หนู แล้วนาริตะก็วิ่งมากอดมาหอมป้าแล้วบอกป้าว่า ป้าสู้ๆ นะ หนูรักป้านะ ป้ากับลุงก็รักนาริตะกับโตเกียวมากนะลูก กำลังใจของป้ากับลุงพะนะพี่น้อง สาวบึงกาฬอ่าน สาวบึงกาฬก็สิน้ำตาไหล เว้าบ่ค่อยออกจ้ะ โตเพิ่นแฮ่งสิไห้คักเนาะ ขนาดเฮาเป็น FC ส่ำนี้ เฮาก็ยังรู้สึกเสียใจนำเพิ่นน่ะแหมจ้ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ป้าแจ๋วกับลุงเคนเนาะ สู้ๆ เนาะ ถ้าเกิดว่ามีบุญมีวาสนา เดี๋ยวน้องก็มาเกิดนำใหม่เนาะจ้ะ เดี๋ยวน้องก็มาเกิดนำใหม่ อันนี้คลิปนี้สาวบึงกาฬก็สิอยากเป็นกำลังใจให้ป้าแจ๋วนั่นล่ะ ป้าแจ๋วเพิ่นก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์ เพิ่นก็ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยของทุกๆ ท่านนะคะ ป้าแจ๋วกับลุงเคนได้อ่านทุกคอมเมนต์ที่ FC ส่งมา และต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้รับสายใครเลย อันนี้ก็เข้าใจเนาะว่าป้าแจ๋วเพิ่นสิรู้สึกจั่งใด เพิ่นก็บ่อยากเว้ากับผู้ใดนะแหมพี่น้อง ตั้งแต่เฮาเป็น FC เฮามาอ่านเจออยู่ในเฟซในหยังนี่ เฮายังจุกนะแหมจ้ะ จุก บ่รู้สิเว้าคำใด เพิ่นรับสายเพิ่นก็สิมีแต่ไห้เนาะ คันคนถามเพิ่นเนาะ อันนี้สาวบึงกาฬเข้าใจอยู่ว่าป้าแจ๋วรู้สึกจั่งใด ก็ตาอีโตนอยู่จ้ะ เป็นกำลังใจให้ป้าแจ๋ว แล้วก็ขอฝากไปยัง FC ที่อยู่คนละฝ่าย คนละก้ำ คนละฝ่าย คนที่มักโพสต์แซะกัน ด่ากันจั่งซั้นจั่งซี้ เหตุการณ์นี้นะ สาวบึงกาฬขอร้องทุกคนเด้อจ้ะ FC ทุกคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม ให้หยุดไว้ เหตุการณ์นี้ให้หยุดไว้ อย่าโพสต์ อย่าแซะ อย่าว่าให้ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจของเพิ่นแล้ว อย่าไปโพสต์ว่าให้เพิ่น อย่าไปโพสต์ซ้ำเติมเพิ่น เพราะว่ามันเจ็บปวดแล้วนะแหมพี่น้อง อย่าไปซ้ำเติมกันเถาะ เหตุการณ์จั่งซี้ ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ป้าแจ๋วลุงเคน ให้ทุกคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เด้อจ้ะ สาวบึงกาฬก็บ่มีหยังหลายดอก สาวบึงกาฬก็อ่านไป สาวบึงกาฬก็กลั้นไปคือกัน อีโตนเพิ่น เพิ่นอุตส่าห์ดีใจสิได้ลูกได้เต้าเนาะ 16 ปีที่รอคอย เป็นจั่งใดก็ยังมีน้องนาริตา น้องโตเกียวเด้อ ป้าแจ๋วเอ้ย เลี้ยงน้องโตเกียว น้องนาริตาให้ตาฮักไปแบบนี้ล่ะ นี่ล่ะคือกำลังใจของป้าแจ๋ว น้องนาริตา น้องโตเกียวนี่ล่ะจ้า ที่จะเฮ็ดให้ป้าแจ๋วมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ เอา เป็นกำลังใจให้จ้า ป้าแจ๋วสู้ๆ เด้อ คลิปนี้สาวบึงกาฬก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า มาส่งกำลังใจให้ป้าแจ๋วจ้า